สัตว์โลกเนี่ยโยมเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นเพราะนั้นถ้าเขาเนี่ยทำดีเราจะไปสาปแช่งเขาให้ลงนรกเขาก็ยังไปสวรรค์อยู่ดีนะแต่ถ้าเขาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรายาเมาใครจะไป สวดวิงวอนอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบแล้วก็บอกให้เขาไปสู่สวรรค์เถิดนะคนคนนั้นก็ยังไปนรกอยู่ดีพระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนโยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ย ก้อนหินก็จะจมลงไปในน้ำต่อให้เราไป สวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบก้อนหินบอกท่านก้อนหินจงลอยขึ้นมาเถิดก้อนหินก็ยังจมอยู่ดีแต่ถ้าเราทำดีใครจะมาสาปแช่งเรา เราก็ยังได้ไปดีสุคติโลกสวรรค์พระองค์อุปมาเปรียบเหมือนการทุบหม้อที่ใส่น้ำมันในน้ำกระเบื้องก็จะจมลงน้ำมันจะลอยขึ้น ใครจะไปสวดอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบ น้ำมันนั้น แล้วก็บอกท่านน้ำมันจงจมลงน้ำมันจงจมลงน้ำมันก็ยังลอยอยู่ดีดังนั้นการสวดอ้อนวอนสรรเสริญอะไรเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสัตว์นั้นสัตว์นั้นก็ยังเป็นไปตามกรรม คราวหนึ่ง พระศาสดาของเรา จาม ฮัดเชยพวกสาวกก็บอกว่าขอพระผู้มีพระภาคจงทรงพระชนมายุยืนนาน นะกลัวผู้เจ้าจะเป็นอะไรเพราะเหตุแห่งการจาม กลัวเป็นเหตุแห่งการที่มีลางไม่ดีหรือเปล่าที่จาม พระศาสดาก็เลยบอกว่าเราจะเป็นจะตายเพราะการ อวยพรสรรเสริญของเธอเหรอ ต่อไปใครทำอย่างนี้ปรับอาบัติทุกกฎ นะ